เซอร์ไพรส์เบิร์ดเดย์ อุงเอิง สัณห์สิริ สุดแสนอลังการกลางกรุง เรียกว่าเป็นยูทูบเบอร์ชื่อดังสำหรับ อุงเอิง สัณห์สิริ หวานใจของสไปร์ เอส พี ดี หลังจากเปิดตัวกันไปแล้วก็มีเรื่องให้น่ายินดีเมื่อแฟนคลับเซอร์ไพรส์เบิร์ดเดย์ อุงเอิง สุดแสนอลังการกลางกรุง หกร้อยยี่สิบเก้า ศูนย์ เซอร์ไพรส์เบิร์ดเดย์ อุงเอิง สัณห์สิริ สุดแสนอลังการกลางกรุง เรียกว่าเป็นยูทูบเบอร์ชื่อดังสำหรับ อุงเอิง สัณห์สิริ หวานใจของสไปร์ เอส พี ดี หลังจากเปิดตัวกันไปแล้วก็มีเรื่องให้น่ายินดีเมื่อแฟนคลับเซอร์ไพรส์เบิร์ดเดย์ อุงเอิง สุดแสนอลังการกลางกรุง Advertisement อ่านข่าวต่อกำลังใจล้นไอจีให้ อุงเอิง สัณห์สิริ ปมดราม่าเปิดตัวแฟน อุงเอิง ได้โพสต์ภาพโปรเจกต์ไฟที่แยกปทุมวันกลางกรุงเทพเป็นป้าย LED ขนาดใหญ่ของห้างสรรพสินค้าชื่อดัง โดยเธอยังบรรยายด้วยว่าขอบคุณนะคะ อุงจะเป็นเด็กดี จากนั้นก็มีแฟนคลับเข้ามาแสดงความยินดีมากมายที่เด่นๆ เช่น คุณเอิงรู้ไหมว่า คุณทำให้เรายิ้มและมีความสุขนะ เราเป็นโรคซึมเศร้าค่ะ เรามีช่วงเวลาที่แย่และดีป่นๆกันไป เรามักจะดูคุณเอิงและช่อง เอส พี ดี นะ เพราะเราได้รับรอยยิ้มและพลังบวกกลับมาเสมอ บางวันที่เราแย่มากๆ คุณก็ทำให้เรายิ้มได้เพราะงั้นคุณคือส่วนสำคัญในชีวิตเรานะ ขอบคุณนะคะที่ทำคลิปสนุกสนุกมาฮีลจิตใจ หลังจากนี้ขอให้พบเจอแต่เรื่องดีๆนะคะ ขอให้มีคนรักคุณเยอะๆ คุณน่ะเหมาะกับรอยยิ้มที่สุดแล้ว เราจะซัพพอร์ตคุณไปเรื่อยๆนะ